อืม มาต่อ จากเมื่อกี้ ทำคลิป หมอแปลก ไป ก็นึกขึ้นได้ว่ามีอยู่คลิปหนึ่งที่ อัดไว้ไม่ใช่อัดดิบันทึกไว้หลายวันแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ไอ้นี่ลง ยังไม่ได้อัดคลิปมาลงก็เลยอ๋อโอเคมามาดูสักหน่อยแต่ผมลืมไปหมดแล้วว่า รูปเกมมันเป็นยังไงนะ <laughs> อันนี้ก็ First Pick ทีมผมแบน แบนมานะกับ Lady Sif ก็เป็นตัวเลือกแบนที่ดีนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแบน Thanos กับ Mysterio ทีมเราก็เลยได้ Doctor Strange นะครับ ก็แลกกับ Star-Lord ให้ทีมนู้นไป แล้วเขาก็หยิบ Luna Snow มาอีกแล้วนะ เฮ้ยถอดหูฟังกัน
Huh. You look like you have a problem.
จากกันนอต
I am a destroyer of worlds.
ทีมทีมฝั่งตรงข้ามนี่คือตัวดีเลยนะ คือผมเห็น
Presenting your friendly neighborhood Spider-Man.
กัปตันอเมริกากับ ฮอคอายนี่คือใจตุ้มๆต่อมๆเลยอะ หยิบ หัก
I solve problems.
ซึ่งก็นั่นแหละ เอาจริงๆเขาควร ไม่ควรเอาฮักมาซับนะ เพราะว่าตัวมันซับไม่ได้แล้วอะ ยาก ยืนยากนะ รับ damage อะไรงี้ก็ยาก แถมจนด้วย เอาซับธรรมชาติมาดูดีกว่าอีกนะ ให้ดูแต้ม ก็ประมาณนี้ คือทีมโน้นนี่ อ่า สี่ตัวของฝั่งเขานี่คือค่อนข้างดีทั้งหมดเลยนะ ยกเว้นหักตัวเดียวนะ ส่วนทีมผมก็ กัปตันอเมริกากับฮอคอายนี่ก็ยังแบบ tier อยู่แบบ tier สอง tier สามอยู่ฮอคอายมันเก่งนะ แต่ว่ามันต้องพึ่งทีมเยอะมาก แต่กัปตันนี่ก็นั่นแหละ มันไม่มี damage มันอึดอยู่นะ late game แต่ว่าก็ไม่มี damage อะ โดยเฉพาะใครที่เอากัปตันอเมริกามาฟาร์มเนี่ย คือสิ้นคิดมากนะ เท่าที่เจอมากัปตันอเมริกาฟาร์มนี่คือแบบ ห่วยทุกตัว คือตัวมันไม่ควรมาฟาร์มแล้วเว้ย มันเบามาก เอาไปยืน offlane เงี้ย เอาไว้ tank ตอน late game เอาไว้กระโดดเข้าให้เพื่อนก็โอเค ยังพอรับได้นะ แต่ว่าถ้าเอาไปฟาร์มนี่คือแบบ เอา assassin ตัวอื่นฟาร์มดีกว่านะ หรือ fighter ตัวอื่นเงี้ย ทอยังดูดีกว่า Corvus Glaive ฟาร์มก็เก่ง ผมก็ใช้ฟาร์มทุกเกมละ Corvus Glaive อะ ถ้าได้ฟาร์มนะ คิดอะไรไม่ออก Corvus Glaive ฟาร์ม เทพเจ้าสุด
Hold on, I'll support you. Enemy hero missing. Protect ally turret. Retreat. Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
เนี่ยนี่เพื่อนไม่น่าเข้านะ
An ally hero has been defeated.
เข้าไปปุ๊บ โดนกระทืบ คือ
Enemy hero missing.
คือผมเล่นหมอแปลกไง Doctor Strange อะแล้วแบบ มันเปิดประตูไปเอาได้เว้ย มันไม่ควรพุ่งเข้าไปอย่างนั้น
Double K O. Attack!
ก็เลยพาเพื่อนไปโยนกันหมดนะ
Captain America. Protect ally turret.
สภาพ
Protect ally turret.
แล้วก็ได้อยู่ ฟาร์มซ่อมไปนะฮะ
Retreat. Attack. Retreat.
อันนี้จักรนอตเขาอันตีพลาดนะ
Attention. Assemble.
คือตอนเนี้ย patch ตอนเนี้ยจักรนอตมันโดน nerf แล้ว ซึ่ง
Enemy hero missing.
มันไม่ได้
Enemy hero missing.
อยู่ในระดับ God tier หรือ tier หนึ่งอะไรบนๆอะไรแบบนั้นแล้วนะ ตอนนี้สำหรับผมนะ คือต่อให้ไม่โดน nerf อะมันก็สู้ Angel ไม่ได้อยู่ดีนะ สามารถหยิบ Angel มาแก้ได้นะ
An enemy hero has been defeated. Retreat, retreat.
เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ ใครที่แบน Juggernaut นี่คือแบบ เปลืองช่องอะเอาไปแบน Lady Sif หรือไม่ก็ม้ายังดูดีกว่านะ Black Knight เนี่ย คือถ้าจะแบนจากกันน็อตอะแบนเลดี้ซิปอะ คุ้มกว่า ตัวมันมัน มัน เกินไปจริงๆนะเลดี้ซิปเรื่อง damage เรื่องความพริ้วอะไรเงี้ยจับตัวยาก
Enemy hero missing. Retreat. An ally hero has been defeated. Enemy hero missing. Enemy hero missing. An enemy hero has been defeated.
ก็มาช่วยเพื่อนหน่อย
Attention. Victory streak. An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated. Attack fast. Assemble.
อ่า Corvus Glaive ฟาร์มนี่คือ ถ้าใครไม่ไม่รู้จะเอาไม่รู้จะใช้ฟาร์มตัวไหนก็ใช้ Corvus Glaive ฟาร์มนะ global ดี
Enemy hero missing.
top lane ก็ได้ ฟาร์มก็ได้ หรือจะเป็น support ก็ยังได้นะครับ
Hero has been defeated.
มันเป็นตัวที่มี damage อะต่อให้ไม่ต้องออก damage ก็ยังมี damage อยู่นะ แล้วยิ่งถ้าออก damage นี่คือเหมือนโดนม้าชนอะถ้าโดนแม่งจิ้มทีนึงอะ
Protect ally turret. Protect ally turret. Assemble. Protect ally turret.
อันนี้สตาร์ลอดพลาดนะ <laughs> ที่จริงเขาเลือดแค่นั้นเขาควรจะไปตั้งนานแล้วนะ เนี่ยเรียบร้อยตายกันหมด เสือก็ไม่ได้ด้วยเมื่อกี้เสือจะตายแล้วแทนที่จะไปเอาเสือกันนะ มาไล่เขาในป้อม <laughs> มาไล่ผมกับ อ่า Invisible Woman ในป้อมก็เรียบร้อยไป ตามสภาพ
Retreat. Retreat.
จากกันน็อตก็ไม่กล้าเข้านะ เพราะเขาไม่ได้เล่นฟาร์มไง เขาไม่มี เงินขนาดนั้นนะ
Assemble. Enemy hero missing.
My soul will
An allied hero has been defeated.
เนี่ยดู
Legendary!
ลูน่าคือโดนอันตีทีเดียวก็คือจะตายอะ
An enemy hero has been defeated.
เนี่ยเขาเก็บจะตาย
Assemble.
I will fight a path.
Assemble.
เดี๋ยวให้ดูของเขาเก็บนะ ก็ของประมาณนี้ ผมก็ออกของประมาณนี้แหละ ออกเน้นแบบสาย damage อะ
Legendary!
ก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะเจอหมอแปลกนะ แต่ Cover Game นี่คือระยะ ระยะเข้ามันดีนะ ระยะมันไกล แล้ว damage มันก็เห็นผลชัดด้วย
Attention. Retreat.
คือทีหนึ่งนี่คือยังไงก็เจ็บอะ
Save the team fights for later.
เกือบตายอะตัวบางๆ
An enemy turret has been destroyed.
นะเรียบร้อยหักตาย โดนอันติ อันนี้ผมเห็นแล้วนะ โดน ทำอะไรไม่ได้ เจอด็อกเตอร์สเตรน คือถ้าเกิดว่าเจอคนเล่นเป็นอะยังไงก็ไม่มีทางสู้ได้อะด็อกเตอร์สเตรนอะ คือมันจะสู้ได้อย่างหนึ่งก็คือเอาจูบิลีมา มาเป็นตัวดักหมอแปลก คือลูน่าสโน มัน มันได้ก็จริงนะ แต่ของมันต้องนำระดับหนึ่ง ต้องมีเงิน ในระดับที่ combo เดียวตาย แต่จูบิลีเนี่ยมันสามารถ ฆ่าด็อกเตอร์สเตรนได้ในถ้าเกิดของเท่ากันก็ฆ่าได้นะ ของตามก็ยังสู้ได้อยู่นะ ถ้าไม่ตามเยอะเกินไปอะ เพราะว่าระยะ ulti จูบิลีมันไกลมากนะ ถ้าด็อกเตอร์สเตรนใกล้ตายนี่คือ แบบเลือดเหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จูบิลีกด ulti ทีหนึ่งนี่ก็คือไปสวรรค์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีทางเลือกจริงๆ ต้องปล่อยหมอแปลกหลุดก็หยิบจูบิลีเถอะนะครับ ถ้าใครเล่นเป็น คือถ้าจะมาหยิบลูน่าอะไรเงี้ย คือ มันโอเคมัน combo เดียวตายได้ก็จริงแต่แบบ ถ้ามันไม่ตายนี่แหละ ปัญหา มันคือปัญหาเลยอะ
An enemy hero has been defeated. Protect allied turret.
เนี่ยดูดิ ตาย จากกันน็อตอยู่ไกลขนาดนั้นยังตายอะ
Protect allied turret.
Protect ally turret. An enemy turret has been destroyed.
นี่เห็นไหมลูน่าสโนว์ คือถ้าไม่มีฟิกก็เข้าไม่ถึงตัวด็อกเตอร์สเตรนจ์ ดู
Protect ally turret.
อ่ะดู
Clear the lane first.
โดนกดอัมพาตอัดอีกตาลอด เดินไม่ออก
Turret has been destroyed.
แนะนำจูบิลีนะครับ เพราะจูบิลีมันมี skill กระโดดสองครั้ง แล้วมันก็บวกกับ ulti บวกกับอะไรเงี้ย มัน แล้วก็บวกกับ skill หนึ่งที่มี stun นาน แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร เด้งโล่ให้ตัวเองได้เนี่ย มัน สามารถสู้กับด็อกเตอร์สเตรนได้แบบกดได้สบายๆนะ ถ้าจูบิลีเล่นเป็นนะ ต่อให้ คือถ้าหมอแปลกมันไม่ช่ำมากๆมากๆเนี่ย ถ้าจูบิลีเล่นเป็นนะ ยังไงก็ ก็กดหมอแปลกได้สบายครับ แต่ว่า ถ้าเอาลูน่ามาอย่างเงี้ย โอเค ถ้าเกมนำหรือ เกมสูสีแล้วมีเพื่อนคอยช่วย แล้วหมอแปลกมันไม่มี passive สามารถเก็บได้ในหนึ่ง combo จริง แต่ ก็ ถ้าเกิดว่าเกมตามเนี่ย ซึ่ง ลูน่าสโนมัน ไม่มีทางทำเกมได้เท่ากับหมอแปลกอยู่แล้วเว้ย ถ้าทีม ถ้าทีมตัวอื่นเนี่ย มัน ไม่ใช่ตัวต้นเกมหรือตัวที่แบบทำมาเกมนำจริงๆ เนี่ยดูสิ ยิ่งเกมนี้เขาออกดูดเลือด กับ เอ่อ ไอ้อะไรนะ ไอ้ปฏิกรณ์อาร์คอีกนี่คือมันไม่มี damage เลยเว้ย ถ้าเขาไม่ออก Cosmic Cube อะ damage มันไม่สามารถปิดใน combo เดียวได้ เราก็ตามสภาพนะ ดู damage สองหมื่นแปด กับหมอแปลก damage เก้าหมื่น คือ damage ฝั่งตรงข้ามนี่คือรวมกันยังไม่เท่า damage ผมอะ คิดดู ก็นั่นแหละตามสภาพนะครับ ก็ขอฝากไว้เป็น ประกอบการตัดสินใจด้วยก็แล้วกันนะ สำหรับใครที่เจอหมอแปลกแล้วอยากจะกดลูน่าสโนมาอย่างนี้นะ <laughs> คือถ้าเกิดหมอแปลกเล่นเป็นเนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่มีทางฆ่ามันได้นะครับ เพราะ passive มันก็คือยังไงก็สามารถหลุดจาก ulti ของลูน่าได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจูบิลีเนี่ย มัน ระยะมันไกลมาก ระยะ ulti จูบิลีมันไกลมาก ซึ่ง หมอแปลกเนี่ยมีโอกาสจะตายก่อนที่จะหนีออกจาก ulti มันได้นะ แล้วก็มันสามารถมี skill หนึ่งที่ เอ่อ เพิ่มโล่ เพิ่มเลือดเทียมให้ตัวเองได้นะ ซึ่งมันสามารถ trade กับหมอแปลกได้สบายๆนะครับ แถมยังมี skill กระโดดอีกสอง skill ซึ่ง สามารถกระโดดหลบ skill หมอแปลกได้สบายๆนะ แล้วก็กระโดดเข้าไปตอดเลือดฟรีอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นตัวที่ชนะทางหมอแปลกที่สุดแล้วนะ ในตอนนี้ มันไม่มีใครชนะทางไปมากกว่าจูบิลีแล้วนะ สำหรับในความคิดผมที่เจอมานะ จาก mage ทุกตัวที่เจอมา หรือใครแบบอาจจะคิดว่า เอา เอ่อ โลกิ อย่างเงี้ย หรือสกาเลตวิช มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ หรืออิคาริสก็ไม่ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่เก็บหมอแปลกได้ใน combo เดียว คือตัวที่เก็บหมอแปลกได้ใน combo เดียวก็จะมีแค่ลูน่าสโน ซึ่งก็ ที่เห็นที่ที่เห็นในสองคลิปที่ที่ผมอัดไปนะ หลายๆคลิปก็จะรู้ว่ามัน มันเป็นไปได้ยากมากในการที่จะเก็บหมอแปลกใน combo เดียว เพราะ ถ้าทีมไม่เกมนำ มากๆก็ ไม่แทบจะไม่มีทางเป็นไปได้นะ เพราะว่าหมอแปลกมันมี passive อยู่ แล้วก็ไหนจะมีอัมพาตอีกที่ผมเอาไปนะ คือถ้ากดถ้าเกิดโดนกดอัมพาตอัดก็ damage หายละ ทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ยในบรรดา mage พวกเนี้ย จะมีอาจจะมีไซล็อกที่อาจจะ burst ได้ในทีเดียว ใน combo เดียว แต่ว่าไซล็อกก็ไม่ได้มี skill ไปตามหมอแปลก ถ้าโดน passive เอ้ยถ้า passive หมอแปลกเด้งนะ ก็ไม่ได้มี skill ตามอีกอยู่ดี ก็นั่นแหละ มันก็จะคล้ายๆลูน่าสโนว์แต่ว่าไซล็อกมันก็จะมี skill กระโดดหลาย skill ไงสอง skill ก็คือ ulti กับ อ่า skill สอง ก็อาจจะพอตามค่าหมอแปลกได้นะ แต่ว่า ในบรรดาที่พูดมาเนี่ย ก็จะมีแค่จูบิลีเท่านั้นนะครับ ที่สู้หมอแปลกได้ อ่าอาจจะมีไอรอนแมนที่ ulti มัน ระยะไกลมาก แต่ว่า ถ้าหมอแปลกมี passive ก็รอดได้อยู่ดี <laughs> นั่นแหละ ก็แนะนำให้หยิบจูบิลีนะครับ ก็ใครเล่นไม่เป็นก็ไปฝึกไปนะ มันไม่ได้เล่นยากนะ สำหรับผมนะ
Does your group need a little sparkle?
เพราะว่ามัน สู้หมอแปลกได้สบายๆเว้ย คือถ้าเกิดว่าสตาร์ลอร์ดกับหมอแปลกหลุดเงี้ย ส่วนใหญ่ผมจะเอาสตาร์ลอร์ดมากกว่า แล้วก็ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาหมอแปลกไปเลยก็ได้ แล้วเราก็หยิบจูบิลีสวน คือมันก็จะกดเขาได้สบายๆแล้วนะครับ ก็จะมีอ่า คือ เนี่ย ถ้าจะแบน ก็ควรจะแบนไปเถอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆ มันต้องปล่อยหลุดก็ ก็แนะนำหยิบจูบิลีมาแก้นะครับ เลือกเราเราเลือกสตาร์ลอร์ดเราก็ปล่อยหมอแปลกหลุดก็ได้ที่จริงสำหรับผมนะ ผมปล่อยถ้าเป็นผมก็คือในทีมผมนะ ไม่ใช่ทีมดิ ถ้าในทีในเกมที่ผมเล่นนะ ถ้าหมอแปลกกับสตาร์ลอร์ดหลุด ผมก็จะเอาสตาร์ลอร์ดมากกว่า ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนให้เลือกนะ ผมก็จะให้เพื่อนหยิบสตาร์ลอร์ดขึ้นไป แล้วก็ให้ฝั่งตรงข้ามเอาด็อกเตอร์สเตรนจ์ไปเลย แล้วก็เราหยิบจูบิลีส่วน ยังไงเราก็สู้ได้นะครับ เพราะว่าสตาร์ลอร์ดก็เป็น god tier อยู่เหมือนกันนะ แล้วจูบิลีสามารถ แก้ทางหมอแปลกได้สบายๆ เราก็จะทำให้โอกาสชนะสูงขึ้นมากนะครับ นั่นแหละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย